ไม่พอ
ไหวไหมเพื่อน ได้อยู่แล้วใช่ไหมวิลเลียม วันนี้เหนื่อยกว่าเมื่อวานอีกอะ
มา
มา Regional
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
หล่อจริง
มีเสียงกันแค่นี้เองเหรอครับ
ให้ แนะนำตัวทีละคนดีกว่า เริ่มจาก คนคุณหงนะครับ
อ๋อโอเคไม่ต้องแนะนำแต่ เรารู้หมดแล้ว
สวัสดีครับพงษ์ LYKN ครับ สวัสดีครับเลโก้ LYKN ครับ
สวัสดีครับวิลเลียม LYKN ครับ สวัสดีครับดัน LYKN ครับ
สวัสดีครับเต้ย LYKN ครับ
สวัสดีครับเจมีไนน์ LYKN ครับ โบ๊ทไม่มีบ้างเหรอ
อ่ะ
ไม่มีบ้างเหรอ
ทำไงทำไม่เป็นเลยดิ ถามตั้งแต่ว่า
เป็นไงพี่
สวัสดีครับผมโฟร์ท LYKN ครับ